ทริปนี้นะถือว่าโอเคเลยสองวันหนึ่งคืน Cát Bà เกาะเล็กๆในเวียดนามที่ต้องนั่งเรือ อ่ะเอารถขึ้นเรือ แล้วก็ลงเรือแล้วก็ขับรถมาในในเกาะนี้นะ เออสองวันหนึ่งคืนแล้วก็มาพักโรงแรมที่นี่นะแล้วก็มีชายหาดถือว่าโอเคมากๆ อยู่ที่ท่าเรือแล้วพร้อมหรือยังครับ
แล้วแล้ว
เราจะ จะขับรถขึ้นเรือแล้วก็ไปที่เกาะชื่อว่าเกาะอะไรคะ
กัดป่า
คัดบา
กัดป่า กัดเจ
ตอนนี้เราต่อคิวเรืออยู่นะเนี่ยตรงนี้
กัดป่า
นี่เมื่อกี้นะเราจอดซื้อตั๋วกันแล้วป๊าป๊าซื้อค่า
ฟรี
เด็กฟรีเลยเหรอแล้วค่าค่าค่ารถเท่าไหร่เนี่ย
นี่ไงผู้ใหญ่ใช่ไหม
หนึ่งหมื่นสองต่อคนทำไมถูกจัง
หนึ่งหมื่นหกหนึ่งแสนหก
แสนหกทั้งหมดเหรอต่อคันอ๋อแสนหก
ต่อคัน อันนี้คน อันนี้แชร์ออโต้
อ๋อคนคนละหมื่นสองเองเหรอค่านั่งเรือ
เออ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะขับ
เด็กฟรี
รถขับรถลงไปในเรือเลยนะทุกคน คอยดูว่าจะเป็นยังไงเรือลำใหญ่มากเมื่อกี้แม่เห็นรถบรรทุกเลยนะแต่รถบัสขึ้นเรือไปแล้ว รถบัสนะเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆกันมีรถยนต์มอไซค์รถบัสข้างๆเรารถบัสก็รอนะเราต้องให้อ่าเรือมาเนี่ยเรือมาจอดแล้วมอไซค์ออกมาแล้วฝั่งนี้เป็นมอไซค์นี่นี่มอไซค์แล้วเดี๋ยวเราจะขับลงไปในเรือเลยแล้วก็นั่งข้ามเกาะไป
นู่น นู่นมอไซค์ออกมาแล้ว
ไป
นี่ฝั่งตรงข้ามเรือข้างๆเรือก็เป็นกระเช้านะมี station เรากำลังขับ ลงเรือแล้ว
ทำ
นี่ ขับลงไปเลยนี่ นี่เราจอดรถเสร็จแล้วเรากำลังจะขึ้นมาบนนะ นี่มันมีชั้นสองชั้นสามด้วย ตรงนี้แล้ว รถน่าจะจุได้เต็มแล้วนะ สี่แถวนี่รถรถเราอยู่ตรงนี้ มีรถบัสรถทัวร์ด้วยเต็มไปหมดเลย โอ้ได้หลายคันอยู่นะเนี่ย ยี่สิบสามสิบคันกันนะนี่เรือออกแล้วเรากำลังจะมุ่งหน้าข้ามเกาะไปตรงนู้นข้างในชั้นบนมีร้านกาแฟมีที่นั่งด้วยนะ
ให้ออกไปยืนนอก
นี่เราออกไปยืนข้างนอกก็ได้ด้านในก็ได้นะตรงเนี้ย
ใช่ไหม
ไปอยากออกไปยืนดูวิวเหรอคะ โอเคไป โน่นลำนู้นกำลังสวนกลับมาละ อ๋อลำนั้น นี่ด้านบนก็เป็นกระเช้า นู่น พี่โบนัสนุ่นคันนั้นกำลังมาละ อ่า พี่บีเป็นไงบ้าง บีเจเป็นไงครับ กลัวไหม ไม่กลัว <laughs> นี่ เรากำลัง เขาเตรียมพร้อมแล้วให้เราขับ เราขับลงลงปืนขึ้นไปบนเกาะเลยนะ แล้วเราก็ไปขับในเกาะได้เลย จะไปไหนก็ได้สะดวกสบายมากเลย เราจองที่พักไว้ที่เกาะนะเราจะเข้าไปเช็คอินที่พักก่อนว่าที่พักเราเป็นยังไง วันนี้เรานอนที่นี่ บากัน
ฮัลโหลกันปาก
ไปกันไปกันเดี๋ยวลงอ่าบีเจบีเจ นี่เรากำลังขับ
พ่อบอสทำให้ตูดหนูเจ็บ
<laughs> เรากำลังขับรถ ขึ้นเรือแล้วนะนุ่น
ขึ้นฟัง
ขึ้นฝั่งใช่ไหมโอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีรถบรรทุกหกล้อเลยโอ้คันยัง
เจ็บที่สุด
เอ้ย
ใหญ่เลยอะเหมือนจะแบบว่าไปได้ทุกขนาดเลยนะ
สาม
สิบล้อก็ได้ นี่คนเดิน
ตัวพี่บี
บางคนมาทัวร์นะ
นั่งครับ
แม่ก็เห็นรถทัวร์แล้วก็เนี่ย
ยืนเลย
ใส่หมวกหมวกนี่น่าจะมีไกด์มีทัวร์มา อืม อีกฝั่งหนึ่ง เรือเทียบได้สองฝั่งเลยนะ
ทางนอนถึงแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะถึงแล้วเรากำลังออกไปจากชิปแล้ว
เออ กำลังลงเรือกำลังขึ้นเรือแล
นั่งนั่งดีๆนั่ง้ดีๆรอยต่อ
ว
พ่อเขากำลังทำพื้น
แล้วนะ
ไป
อยู่
ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาแล้ว
ครับ
ไปลุยกัน นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกัตบากันแล้วทุกคน
เย้เป็นเรื่อง
พร้อม
เราใช้เวลาเมื่อกี้นะแม่จุ๋มดูใช้เวลาข้ามฝั่งมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
ที่ดี สามสิบ กว่า
ดูวิวไปเพลินๆ สวยดี จุดถ่ายรูปสวยดี ต่อไปนี้เราจะไปที่ ที่พักของเรากันก่อนเนี่ยอาจจะมีที่ซื้อตั๋วตรงนี้แม่จุ๋มเห็นนี่
สักสิบ
นี่ไงที่ซื้อตั๋ว
นี่ที่ขากลับอาจจะต้องจ่ายอีกรอบหนึ่งนะแสนหกก็ไม่แพงนะสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
สามหนึ่งร้อยสองร้อย
ทรถต่อคันนะ
นี่มีห้องน้ำ
หนึ่งร้อย
เออ
เยอะเลยเมื่อกี้
โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันก่อนที่พักเราชื่ออะไรนะฟลามิงโ
<laughs> สามี
พ่อบอลเมื่อกี้
กไปตามหาที่พักกัน ว่าจะเป็นยังไง บนเกาะ
ไม่
มีภูเขาหินเล็กๆ น้อยๆเต็มไปหมดเลย
ปูน
ถนนเอ่อถนนดีมากเลยอ่ะ
Sweet little bumblebee
อื ม โอ้ยมีขึ้นเขาด้วยนะบนเกาะนี่ขึ้นเขามินิมินิเนี่ยรถบัสนำเราไปแล้วนี่เขาหินปูน
พี่เจ รีบมาใส่เข็มขัดเร็ว
ฝั่งนี้ก็เป็นนี่ทะเลที่เราข้ามฝั่งมานะ
ไม่งั้นเดี๋ยวตกรถนะบ๊ายบายเดี๋ยว ใส่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวบอสช่วยใส่ไปเร็ว
นี่ไปดูกัน เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว ผ่านเกาะผ่านภูเขามีที่พักมีอะไรอย่างนี้โฮมสเตย์เยอะนะ ของเราอีกสิบเอ็ดกิโลไปเรื่อยๆระหว่างทางนี่เห็นรถกอล์ฟด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลว่าเราเช่ารถกอล์ฟแล้วไป
Up, up, down, down.
พาไปเที่ยวนี่มันคิดยังไงแล้วเช่าตรงไหนนะนี่เป็นเหมือนแบบ center เลยถึงกลางเมืองแล้วนี่ใจกลางกัดบอร์หาดนะถึงแล้วอืมโอเคอืมมีรถกอล์ฟจริงเลยนี่
ใจกลาง หนึ่งนาที
เจอป้ายโรงแรมแล้ว Flamingo Cát Bà
เราจะเข้าตรงไหนนี่นะ
นี่รถ
เขาได้
ฮะ
เต็มเลยนี่โรงแรมเราอืมถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปเช็คอินถึงแล้วอ่ะเสียบนี่ห้องของเรานี่นี่สองเตียงห้องไม่ได้ใหญ่มากนะเพราะว่าเราจองตอนเช้าเลยเป็นวิวทะเลมีระเบียงแนวต้นไม้อะไรอย่างนี้ออกไปก็เจอทะเลนะห้องน้ำไปดูห้องน้ำมีทีวีมีเตียงนอนห้องน้ำก็มีอ่างป่ะอ๋อห้องน้ำห้องนี้ไม่มีอ่างนะโอเค
เล่นไฟไฟก็ได้
อ่านี่อันนี้หาดทรายหาดทรายที่ที่พักของเราว้าวนี่ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสิบเอ็ดของตึก building หนึ่งนะเปลี่ยนชุดกันแล้วพี่บีพี่บีพร้อมไหมพร้อมพี่โบพร้อมไหมไปทีนี้เรากำลังอยู่บนสกายวอล์กนะเขาบอกว่าแต่ละตึกมันเชื่อมกันได้เราจะไปตึกตึกนู่น building two นี่เขามีสกายวอล์กอย่างนี้นะเชื่อมตึกกันไปได้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูหาดฝั่งนู้นที่มันมีภูเขาตรงเนี้ยกั้นอยู่กั้นอยู่เขามีหาดสองฝั่งนะของโรงแรมเนี้ยใหญ่มากเราจะข้ามนี้ไปสกายบริดจ์เขาเชื่อมตึกสามตึกเข้าด้วยกันเราอยู่ตึกหนึ่งแล้วกำลังจะข้ามไปตึกสองเพื่อไปเล่นชายหาดของฝั่งตึกสองกับตึกสามนะเราเล่นได้หมดเลยนี่ชายหาดเขากั้นด้วยภูเขาหินตรงนี้เล่นได้หมดเลยนะนี่เราจะไปเชื่อมชั้นยี่สิบสี่ของตึกสองใช่ไหมใช่ไหมคะพี่นัท
น่าจะ
นี่พร้อมมากมี Kids Club มีออนเซ็นฟรีด้วยนะไปกันมี
ไม่ถึง
Kids Club ด้วยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเล่นได้ วี อาร์ เกม Kids Club นะ
ทำอะไร
ไปเดี๋ยวเราไปนู่นกัน
เกี่ยว
นี่อันนี้ของเป็นตึกสองกับตึกสามนี่
ใหญ่กว่าจริงด้วย
ใช่ค่ะเออ
ไปกัน
ได
ไปไหน
ไป้เล่น
อยู่ฝั่งนู้นดูจะดีกว่า
บริการที่เป็นคน
นี
คน
่
คนการเป็นไง ใช่ไหมไม่ใช่
พี่โบพร้อมไหม
ฟ้า
หาดทรายสวยนะเนี่ยทรายถือว่าสวยเลยแหละนี่ นี่เดี๋ยวเราไปเล่นทรายกันก่อนนู่น
เอาเท้าไปล้างน้ำก่อน ตรงนี้ก็คือไม่ไหวนั้นคนเยอะกว่า
ยังไงนะ ไป
ตรงนั้นคนเยอะกว่า
นี่เล่นได้หมดเลย เล่นทรายได้หมดเลย
ใส่กางเกงตัวเดียวเหมือนพ่อ
ดีเจ are you ready? ไป นักกีฬานักกีฬาโอ้ นักกีฬาว่ายน้ำ เออ นักกีฬาว่ายน้ำ เล่นทะเลเสร็จแล้วพี่โบนัสก็ตามด้วยเล่นน้ำสระค่ะ
ขอขอแว่นตาหน่อยค่ะ
อ่านี่สระว่ายน้ำมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะนี่อยู่ติดกับชายหาดที่เราขึ้นมาจากเล่นทรายเลย
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
ไป
แม่มีไอ้วงกลมเหวี่ยงเหวี่ยงงงไหมอ่ะ
ไม่ได้เอามาใช่
ทำไมอยากได้ ใช่
ไปลงเลยเหมือนเหมือนจะมีฝนปะเปาะแปะๆแล้วนะเนี่ยตอนนี้ ห้าโมงครึ่งเองแต่มืดมากเลยนะเนี่ยลมก็แรงด้วยบีบี
จะจมยังไงมีชูชีพ
จมน้ำยังไงอ่ะ
ฮะ
พี่บีลอยได้โอ้พี่บีลอยน้ำได้อ่ะ
หนูมาเลย พ่อไป
ปล่อยดิ
พ่อไปเลยโอ้พี่บีลอยน้ำได้
จมไหมลองปล่อยนะวันทูทรี go เออ
นี่มีสระน้ำอุ่นด้วย ที่ด้านในนะเราเข้ามาเล่นได้เป็นสระน้ำอุ่น ในอาคารเลย บุฟเฟ่นะอาหารทะเล นี่ นี่บุฟเฟ่นะอาหารทะเลเราซีฟู้ด นี่มาดูนี่ ปลาเหลือแต่ก้างแล้วนะ โน่นไปดูซิเมื่อกี้แม่เห็นหอยเชลล์ด้วย มีหอยเชลล์ย่างด้วยนะ เป็ดอืมเฝอ
กินอ่ะ
กินเฝอไหมร้อนๆอ่ะ อืมฝั่งนี้ก็เป็นข้าว
อ้าวจะกินเฟรนช์ฟรายกันค่ะ
ข้าวแล้วก็ขนมเป็นไงครับบีเจคนนี้กินฟรีนะ ซีฟู้ด เขาก็มีหลายอย่างนะเมื่อกี้แม่ตักมานี่กุ้งกุ้งสดมากเลย นี่ โอเคไหมพี่นัท
อร่อย
เราจะไปแช่ออนเซ็นกันทุกคน เราจะไปออนเซ็นกันนะ พี่มนัสกินอะไรอาหารเช้านี่ มีนมกับซีเรียลเอาก่อนเลยอะ เออ อ้ามาด้วย นี่ผลไม้
หยุดหนูอยากได้แพนเค้ก
เออไปดูซิหนุน ข้าวเช้า พลาดไม่ได้คือเหมือนเมื่อคืนเลยอันเนี้ย อันนี้มีไข่ อันนี้เฝอมั้งเนี่ยมีปลาโขด้วยนะ อ๋อนี่แบงหมี่ด้วย นี่ เวียดนามกับฝรั่ง คนนี้กินอะไรกินฝรั่ง แม่กินเวียดนามหมดเลยเนี่ยมีบุญ นี่แบงกวนพี่พี่กินอะไร <laughs> บรรยากาศดีมากห้องอาหารใหญ่มากเลยนะอาหารเขาก็เยอะมากเลยเนี่ยชั้นหนึ่งนี่มองออกไปข้างนอกก็ติดทะเลเลยเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นทะเลกันก่อนกินเสร็จก่อน นี่
ออกไปได้นะ
อะไรนะคะ
เดินทะลุออกไปได้
เนี่ยห้องอาหารใหญ่มากแล้วอาหารเขาก็ดีมากเลยนะแบบเออมีหลากหลายหลายอย่าง นี่ถือว่าโอเคเลยแหละ
ถ้าดูไปถ่ายรูปตรงนั้นได้
โอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อนเดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูปกัน นี่เราออกมาเดินเล่นแล้วพี่บอ ตรงนี้นะมันเหมือนแบบว่าเป็นหาดที่แบบไม่ใช่จะจะไม่ใช่เชิงส่วนตัวของโรงแรมนะถ้าใครจะมาก็มาจอดรถตรงนู้นบนนู้นแล้วก็ลงมาเล่นได้ด้านบนตรงนี้ก็มีที่เดินล้อถ่ายรูปข้ามไปอีกทีก็เป็นหาดนะ นี่ตรงนี้นะบริเวณหน้าที่พักของเราที่เรากินข้าวตรงนี้เมื่อกี้ข้างในนั้นห้องอาหารชั้นหนึ่งออกมาเป็นชายหาด แล้วเมื่อวานนี้เราข้ามภูเขาหินนี้ไปนู่นก็เป็นอีกหาดหนึ่งอ่ะที่เราเล่นเมื่อวานตอนเย็นน่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมเหมือนกันนะนี่ตอนเช้า คนก็มาถ่ายรูปมาอะไรได้นะคนนอกก็เข้ามาได้ไม่จำเป็นต้องพักที่นี่อย่างเดียวนะ นี่อากาศเย็นวันนี้อากาศประมาณยี่สิบกว่าองศาก็ไม่ค่อยมีใครลงไปเล่นน้ำ แหม ถือว่าโอเคเลย แดดอ่อนๆ นี่ระหว่างตึกสองกับตึกสามมันจะมีจุดชมวิวด้วยนะนี่ด้านบนสุดนี่บนที่พักของเรานี่ ตรงนี้จะเป็น top view จุดชมวิวบนภูเขานะเดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายรูปกัน ไป นี่ โอ้ เขาทำเชื่อมมาจากสะพานที่มันเชื่อมอ่าระหว่างตึกสามตึกนี้ด้วยกันนะระหว่างหุบเขาแล้วก็มีสะพานทางเชื่อมมาเนี่ยเป็นแบบนี้นะ โอ้สะพานแบบนี้ เจ๋งมากเขาออกแบบได้ดีมากเลยนะเราว่าโรงแรมนี้นะ ไป นี่อยู่บนจุด top view แล้ว top view ระหว่าง ตึกต่างๆนี่มองลงไปก็เป็น เป็นชายหาด นี่เราอยู่บนภูเขาแล้วนี่วิวทะเล เวิ้งเข้ามาตรงที่ที่เล่นเป็นหาดนะ นี่ตรงนี้สวยมากเลย เขาออกแบบได้ดีจริงๆอ่ะ เออถือว่าโอเคมากเลยนะถือว่ามาพักที่นี่คุ้มค่ามากๆเลยอาหารเย็นอาหารเช้าที่พักติดทะเลไม่ต้องไปไหนเลย สระว่ายน้ำในร่มนี่ดูวิวกันไปนะทริปนี้นะถือว่าโอเคเลยสองวันหนึ่งคืนกัตบาเกาะเล็กๆในเวียดนามที่ต้องนั่งเรือ อ่ะเอารถขึ้นเรือ แล้วก็ลงเรือแล้วก็ขับรถมาในในเกาะนี้นะ เออสองวันหนึ่งคืนแล้วก็มาพักโรงแรมที่นี่นะแล้วก็มีชายหาดถือว่าโอเคมากๆเลยสนุกมากๆแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะดูว่ามีที่ไหนจะไปต่อกัน
มีเรือด้วย
ก็มีหลายที่นะหมู่บ้านชาวประมงมีถ้ำมี
กลับไปถ้ำ
เออแต่วันนี้เราเราต้องกลับฮานอยตอนเย็นละ โอเคพี่โบนัสบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันทริปหน้านะบ๊ายบาย